ก็เหมือนที่โบราณเขาพูดกันไว้อะเรื่องเงินไม่ใช่แค่เพื่อนอะมันทำให้ขาดกันได้เลย ในฐานะที่เป็นน้องเราก็แค่ support ในเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยมีนะคะ
เพราะว่า
ไม่ค่อยมีเงินมั้งคะ มีความคิดว่าถ้าเราจะให้ยืมอะถ้าเราไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร วันที่เขาให้เขาก็ช่วยเราเนาะพอถึงวันที่เรามีเราก็ต้องคืน ได้อ่านข่าวเหมือนกับทุกคนอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกัน เราก็อยู่ใน gen พี่ๆเขาหมายถึงว่าเราเป็นน้อง แล้วเราก็เคยเจอทุกคน พี่เจน พี่นา พี่วุ้น คือเราก็รู้จักกันหมดอะไรเงี้ย ก็ในฐานะที่เป็นน้องเราก็แค่ support ในเรื่องของความรู้สึกละกันอะไรเงี้ย เพราะเราก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ เอาเป็นใน part ของหญิงละกัน หญิงว่ามัน sensitive มาก ก็เหมือนที่โบราณเขาพูดกันไว้อะเรื่องเงินไม่ใช่แค่เพื่อนอะมันทำให้ขาดกันได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีนะคะ
เพราะว่า
ไม่ค่อยมีเงินมั้งคะ <laughs> แต่มันก็มีบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มากอะไรเงี้ย ก็มีเคยให้ยืมไป แต่ว่าสำหรับหญิงอะมีความคิดว่าถ้าเราจะให้ยืมอะเราก็อาจจะแบบให้ในจุดที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร เงินมันออกจากกระเป๋าเราไปแล้วเนอะ เหมือนเราซื้อของอะมันก็เหมือนแบบมันคงกลับมายากอะไรเงี้ย หญิงแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครมายืมบ่อยๆหรอกค่ะ ทุกคนก็มีภาระมีหน้าที่ของกันและกัน ในการที่จะต้องใช้เงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวตัวเอง ดังนั้นถ้าวันหนึ่งเราต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปหยิบยืมหรืออะไรใครอะไรเงี้ยต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยค่ะ เพราะว่าวันที่เขาให้เขาก็ช่วยเราเนาะพอถึงวันที่เรามีเราก็ต้องคืนอะไรเงี้ยหญิงว่าอัน
แล้วด้วยความที่พี่หญิงทำธุรกิจเองอ่ะเราต้อง manage ยังไงให้แบบธุรกิจเรามันไปต่อได้ในทุกๆวันหรือว่าแบบ
มันก็มีที่ผิดพลาดหรือว่าที่เจ๊งใช้คำนี้ก็ได้อย่างร้านส้มตำแม่มองง่ายๆอย่างช่วงโควิดอ่ะ คือใช้ทูซีเปิดต่อไปโดยที่แบบคนไม่เข้าร้านมันก็ไม่ไหวเราก็บอกก็ต้องปิดอะค่ะก็คือเราก็ต้องตัดภาระบางอย่างออกไป มันต้องเหมือนเราต้องมีบาร์ของตัวเองในการทำธุรกิจแล้วก็เราก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าอันนี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆมันก็ไปต่อไม่ได้แต่มันอาจจะมีหนทางอื่นที่ไปต่อได้ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็หาเงินได้แล้วในชีวิตช่วงหนึ่งก็เคยที่ต้องเจอมรสุมชีวิตเนาะแต่หญิงจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอเลยว่าแบบ มันโชคดีนะที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะอย่างน้อยมันเป็นเหมือนบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เราได้มีสติแล้วก็เตือนตัวเองแล้วก็แก้ไขมันแล้วสิ่งนี้จะสอนให้เรารู้ว่าในอนาคตเราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้น